โดเรลอนครับ Whippy Way ครับผม
วีพีเวอย่างงี้ใช่ไหม
Whippy Way ครับผม
เออไม่เคยได้ยินเหมือนกันลายละ
เป็นตัวค่อนข้าง rare แล้วก็เวลาพอใบมันด่างมันจะมีความอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม
กระจายสีเขียว
อืม เหมือนเป็นไล่ gradient เหมือนกันเนาะบางทีเนาะ
ใช่ครับ
นอกจากที่มันด่างของมันแล้วงี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับเนี่ยครับใบใหม่ที่เปิดมาจะเป็นอย่างงี้
อืม ครับเดี๋ยวต้องรอสีกัดอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
ใช่รอสีกัดครับผม
เออ รากเลิกก็จะนะก้านก็สวยนะ
ครับผมใช่ครับ
วิปปี้เวย์อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ Whippy Way ครับผม
อืมเปิดมาราคาไงครับเนี่ยอันเนี้ย
ตัวนี้ขายอยู่
ครับผม
20,000ครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่ามาจากช่องพี่เจ
<chuckles>
รับไปเลย18,000 บาทครับผม
โอ้ลดให้เยอะจัง
ใช่ครับผม
ลดให้เยอะจังหวังว่าเราจะลงคลิปทัน <chuckles>
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ไปทักหลังบ้านได้
ใช่ครับผม
ทักช่องทางติดต่อได้ถ้าเกิดว่าใครสนใจ
เพราะว่าตอนนี้มีแค่ต้นเดียวนะครับ
เนาะใครสนใจก็รีบทักมา
ใช่ครับ
อันนี้ตัวไหนเอ่ย
อันนี้เป็นตัว Adansonii ครับ
อเดนโซดีไอตระกูลไหนครับเนี่ย
ด่าง
มอน
ตัวนี้มอนฮะ Monstera ครับ Adansonii ด่าง
มอนเซราอเดน ด่าง
Variegated ก็จะด่าง
ด่าง
ครับ
เออด่างสวย
ใช่ครับ
มีหลายต้นไม่ได้มีสองต้นอันนี้มีสองต้น
มี 2ต้นครับผมมี2ต้นที่รากโอเคแล้ว แล้วก็
เออ <chuckles>
โชว์ <chuckles>
เดินดีเนาะเออรากเดินดีแล้ว
ใช่ครับ ทั้ง2ต้นเลย
ครับผม
ผ่านกัน
มาราคาประมาณเดียวกันไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
1,500 บาท
1,500 บาทครับ
เท่ากันไหมครับเนี่ย
เท่ากันทั้ง2ต้นเลยครับผม
เท่ากัน
มันจะเป็นในตระกูลฟิโลตูนนี้ชื่ออะไร
แต่ก้านนี่คือสวยเลยนะ
ใกล้ๆ ใช่ครับ มันเป็นตระกูลเป็นไม้สะสม
ไม่กล้าอ่านเลยอะแต่ว่าแค่ใบมันสวยจริงๆ
ไม้เขียวสะสม ใช่ครับ
เออดูก้านมันโคตรสวยเลยอะ
มันจะเป็นอยู่ในจำพวกของ Jobii ที่แบบโตช้าค่อนตูน
อืม ราคาเท่าไหร่เอ่ย
1,100 1,000 บาทถ้วนครับผมตัวนี้
1,000 บาทแล้วใบใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช่ครับผมถ้าเกิดเลี้ยงไปได้เยอะก็จะสามารถที่จะใหญ่ได้มากกว่านี้
ใบใหญ่เลยส อืมฟอร์มใหญ่เลยนะแต่สวยฟอร์มสวยเลย
ใช่ ฟอร์มใหญ่แล้วก็ตัวลายกระดูกเขาค่อนข้างจะมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
ใช่ใช่ อืมลายก้ามสวยเลย
แล้วก็มีขนกุ้งตรง
อืม ที่ดูใบเลื่อยต้นกลางๆเนาะต้นกลาง
กิโลไปเรื่อย ใช่ครับ ราคาจับต้องได้
ๆยังไงเอ่ยราคาประมาณไหนครับเนี่ย
300 บาทครับ
โอ้ราคาดีเนาะ
ใช่ครับ
มีจำนวนไหมเนี่ยอันเนี้ย
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ
เดี๋ยวลองถามมาก่อนแล้วกัน
3-4 ต้นครับผมที่พร้อมนะครับ
เออเดี๋ยวลองถามมา
เพราะว่า เราต้องมา make sure ว่าแต่ละตัวรากเดินใช่ครับผม
ลากเดิน อืม
เราถึงจะปล่อยให้ลูกค้าไป
แต่ขนาดนี้ผมว่าราคากำลังดีเลยอะใครอยากเอาลองไปเลี้ยงเนี่ยเอาลองไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เอาลองไปเล่นก่อนนะเลี้ยงง่ายอันเนี้ยน่าจะเลี้ยงง่าย
ใช่เลี้ยงง่ายครับ
ครับ
ไม่ค่อยงอแงด้วย
เออไม่งอแงฝากร้านหน่อยครับ
สวัสดีครับนิกกี้นะครับ จากคุณชายตื่นสายนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักรนะครับโครงการ 15 ซอย 10
โอเค
จะมาทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับตอนนี้แค่2วันก่อนนะครับใช่ครับผม
พุธ 2 วันก่อน แล้วก็ช่องทางติดต่อก็ไปที่เพจ
ช่องการติดต่อไปที่เพจคุณชายตื่นสายได้เลยครับผม
ทักไปได้เลย
ทักไปได้เลยครับ หรือ
มีเบอร์ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
มีเบอร์อยู่นะครับผม
โอ้ครับ
แล้วก็สามารถที่จะสอบถามหรือ มีปัญหาเรื่องต้นไม้อะไรเราเข้ามาคุยปรึกษาได้ครับผมยินดีครับผม
มาขอปรึกษาได้ ปรึกษากันก่อนเลย
ได้ครับผมยินดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ